ปลูกมะพร้าวเริ่มยังไงอะคะ
ครับมะพร้าวก็ ผมเล่าตั้งแต่การทำสวนเลยละกัน
ค่ะ
มันจะแบ่งเป็น3ขั้นตอน
ค่ะ
ครับขั้นตอนแรกก็คือเราวางผังปลูกก่อนวางผังแปลงก่อน
ค่ะ
แล้วก็ลงมือปลูกแล้วก็ดูแลเริ่มต้นครับ
อืม
ขั้นตอนแรกก็คือ เราดูก่อนว่าเราจะปลูกมะพร้าวอะไร ถ้าเป็นมะพร้าวแกงก็จะปลูกระยะห่าง7คูณ8เมตร
ค่ะ อืม
ระหว่างต้น ระหว่างต้น8เมตรระหว่างแถว7เมตร
อืมอ่ะได้พันธุ์มาเรียบร้อยปุ๊บ
ครับ
เริ่มต้นจะปลูกต่อทำยังไงต่อคะ
ครับปลูกก็
ต้องดินแบบไหนต้องอะไรยังไงค่ะ
เราตอนแรกเราวาง ผังแปลงไว้แล้วดินก็คือถ้าเป็นมะพร้าวแกงเนี่ยปลูกได้ทุกแบบอยู่แล้ว
อืมทุกดินดินร่วนดินทรายปลูกได้หมด
ครับ ใช่ ได้หมด
ดินเหนียวได้ไหมอะ
ครับ ดินเหนียวได้เพราะว่าที่นี่เป็นดินเหนียว
อ่าค่ะ
ครับ แล้วก็เราก็เริ่มจากการทำหลุมก่อนครับ
อืม อืม
หลุมเนี่ยเราจะขุดในระยะ50คูณ50ลึก50เซนติเมตร
อันนี้คือมะพร้าวแกงใช่ไหม
ทั้งสองแบบเลยครับปลูกแบบเดียวกัน
ทั้งสองแบบทั้งแกงน้ำหอมโอเค
ใช่ครับแล้วก็ขุดหลุม
อืม ค่ะ
ประมาณนี้
อืม
แล้วก็คือขุดกว้างหน่อยแล้วก็เอาดินจากในหลุมเนี่ยขึ้นมา
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะผสม3อย่างก็คือเอาดินเนี่ยหนึ่งส่วน
ค่ะ
แล้วผสมกับมูลสัตว์หนึ่งส่วน
อืม
แล้วก็ผสมกับขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน
อืม
ซึ่งขุยมะพร้าวเนี่ยอาจจะใช้เป็นหญ้าแห้งหรือว่าใบไม้ก็ได้เพื่อต้องการให้ดินมันโปร่งนิดนึงถ้าแบบ
เอามามิกกันเลย
ใช่ผสมกันเลยครับ
อืม
มูลสัตว์ก็คือแนะนำเป็น มูลไก่แห้ง ครับเพราะว่าธาตุอาหารมันจะเยอะกว่าถ้าเราเปิดดูจากงานวิจัยเนี่ยครับ
อืม ค่ะ อืมแล้วก็เอาแล้วเสร็จแล้วก็คือพอผสมเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับผม
เอามะพร้าว วางลงไปในหลุม
ก็ผสมดินเสร็จแล้วก็เอาดินลงไปในหลุมเหมือนเดิม
วางพื้นให้ก่อน
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอามะพร้าวลงใช่ไหมครับแล้วก็ขุด
อืม
แค่เท่าลูกมะพร้าวอีกทีนึง
อื
ก็แหวกแหวกมาแล้วก็เอาลูกมะพร้าวลง
ม แล้วก็กบเขาเข้าไป
ใช่ซึ่งตอนกบมันก็จะมีเทคนิคอีกตอนเราวางเนี่ยก็แนะนำให้มันหันต้นไปทางทิศตะวันออก
อืม
เพราะว่าต้นมันจะสวยกว่า
อืม
แล้วก็เราจะปลูกแบบนอนต้นก็คือเราจะเอียงประมาณสัก170องศาก็คือเกือบเกือบติดพื้นดินเลย เพื่อให้ต้นมันเตี้ยขึ้นอันนี้เป็นเทคนิคในการทำให้ต้นเตี้ย
อืม อ๋อต้องเอียงเขานิดนึง
ใช่ครับ
อืม
หลังจากนั้นมันจะขึ้นมาตรงเองแต่ว่าโคนมันจะงออยู่ประมาณ2อาทิตย์
อืม
มันจะขึ้นมาตรงแต่มันจะโคนมันจะงอแล้วก็มันจะเห็นชัดเจนอีกทีหนึ่งตอนที่ต้นมันโตแล้วมันก็จะเป็นโค้งๆนิดนึงอะครับ
อืมซึ่งมันจะไม่สูงมากหรือว่า
มันก็จะสูงเหมือนเราลดความสูงลงมานิดนึงอะครับเพราะว่ามันเป็นงออยู่ใช่แล้วก็
จะได้สะดวก อืม
คือตรงเนี้ยมันทำให้ต้นสวยกว่าปกติ ครับถ้าอย่างมะพร้าวแกงเนี่ยมันโคนมันจะใหญ่หน่อย
อ๋อ โอเค
ครับ
ก็เท่ากับว่ามะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวแกงเทคนิคในการปลูกขุดหลุมอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกัน
อ่าใช่
อืม คุณพ่อคะแล้วเวลาที่เราวางลูกมะพร้าวเข้าไปในหลุมแล้วแบบเนี้ยคือเราก็ ปิดหลุมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แค่รอเขาโตหรือว่ามันมีอะไรที่เราต้องระวังเพิ่มเติมไหมคะคุณพ่อ
อ๋อก็มีครับตอนที่กบแล้วเราจะกบไม่ให้มิดครับ
กบไม่มิด
จะเหลือได้สองครับสองส่วนครับ เหลือไว้หนึ่งส่วนเพื่อที่จะให้โดนแสงครับ
มันจะเป็นลักษณะยังไงอะคะคุณพ่อวางลูก
ลักษณะเอียงครับเอียงแล้วก็ หน่อจะขึ้นไปตรงนี้เนี่ย
อ่า
และให้แสงโดนลูกข้างบนครับ
คือให้หน่อมันเอียง
เอียงเอียงครับเอียงไปแต่ว่าให้แดดให้แสงแดดโดนลูกเพื่อให้น้ำข้างในมันอุ่น
มันเอียง
ครับแล้วก็มันก็จะเดินเติบโตดี
อ๋อ ก็คือให้แดดอะมันโดนเข้ามาตรงไอ้ช่องที่หน่อมันขึ้นมา
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วน้ำข้างในมันก็จะอุ่นขึ้น
ครับ
แสดงว่าห้ามกบดินหมดเลยไม่ได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมถ้ากบดินไปหมดเลยแล้วทำไมคะต้นมันจะตายหรือยังไงคะคุณพ่อคะ
อ๋อไม่ตายครับแต่ทำให้โตช้าครับ
อ๋อโตช้า
โตช้าแล้วก็ดินไปรัดโคนครับ
โตช้านี่มันจะช้าต่างกันเยอะไหมคะพ่อเป็นเดือนเป็นปีหรือ
อ่า ช้าเยอะเหมือนกันครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
น่าจะเป็นปีครับ
เป็นปีเลยเหรอ
ครับ
ครับเพราะว่าถ้าเราปลูกผิดเนี่ยมันจะช้ามากอย่างที่
ผมเคยทดลองไว้
อืม
ผมเคยลองก็คือ
อืม
มะพร้าวมันเป็นตระกูลปาล์มเหมือนกันผมเคยลองปลูกปาล์มฟ็อกเทลอะครับเพาะในถุงดำแล้ว
อืม
เม็ดผมกลบดินไปเยอะมากประมาณครึ่งต้นกับต้นที่ปลูกแบบลอยๆเห็นรากเลยอะครับ
ค่ะ อืม
ต้นที่เห็นรากเนี่ยมันจะโตได้เร็วกว่ามากต้นที่แบบกบโคนเนี่ยครับโตช้ามากครับชัดเจน
อื ม อืมค่ะ
ครับ
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าต้องทำแบบที่คุณพ่อบอกก็คือต้องเหลือเขาเอาไว้หน่อย
ใช่เหลือด้าน
ครับ
ให้เขาได้รับแดด
บน
ครับ
ให้น้ำในลูกมะพร้าวของเขาอุ่น
ครับ ครับ
ครับ
แล้วรากเขาจะยังไงอะคะคุณพ่อ
แล้วก็ลงไปข้างล่าง
หมายถึงรากเขาจะเจาะของเขาเอง
เจาะของเขาเองครับแล้วก็ลงไปเอง
ไปในดินของเขาเอง
ครับครับ
อ๋อ แล้วก็รอเขาโต
ครับ
เมื่อก่อนปลูกผิดกันเยอะไหมคะ
ใช่ครับตอนปลูกผิดเยอะ
แล้วก็มีผลแล้วเมื่อก่อนคุณพ่อเคยปลูกแบบนี้ไหมกบหมดเลย
ไม่นะครับก็มารู้จากลูกชายนี่นะครับ
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนนี้คุณพ่อก็โปกหมดเลย
อ่า ครับอืมครับ
เหมือนกัน อะแล้วน้องนุ
ผมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับหลายๆอย่างก็จนได้นี้มา
ก็เรียนรู้ศึกษา อ๋อ
ครับ
อ่า ก็รอเพราะฉะนั้นเหลือไว้ตรงนี้ไว้แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บหลังจากนั้นพอละรดน้ำปกติ
อ่าใช่ครับ
ต้องให้ปุ๋ยอะไรยังไงต่อ
ก็ตอนแรกไม่ต้องสักประมาณสัก4 เดือนถึงจะให้ปุ๋ยอินทรีย์ได้ก็คือเป็นมูลสัตว์อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ใส่ใส่รอบๆได้แต่ว่าถ้าปุ๋ยเคมีเนี่ยอาจจะต้องรอถึง6
อืม
เดือน
อืม
ครับเพราะว่าอย่างคุณพ่อเคยปลูก แล้วใส่รองเคมีก้นหลุมเลยก็
อืม
เป็นยังไง
ใช่ใช่
ตายเหรอคะ
ตายใช่
อืม
แสดงว่าห้ามทำอย่างนั้น
ใช่ห้ามลองเคมี
ห้ามใส่เคมี
อืม
ใช่ครับ
คือหลังจากกลบเสร็จปุ๊บรดน้ำปุ๊บปล่อยเขาโตตามธรรมชาติไปเลยไปเลย4
ใช่ครับ
เดือน ปล่อยเขาไปเลยแล้วต้องรดเช้าเย็นหรือยังไง
อ่า ก็อาจจะแค่2-3 วันลดทีนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม
หรือว่าถ้าเราทำระบบน้ำเราลดทุกวันได้ก็จะดีกว่า
อ่า
ก็จะไปเร็วกว่าโตเร็วกว่า
พอ4 เดือนปุ๊บให้ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ก่อน
ครับ
อ่านะคะแล้วก็เน้นเป็นมูลไก่ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามะพร้าวมันจะชอบมูลไก่ก็เราอาจจะใส่ปีหนึ่งอาจจะใส่3
เหมือนเดิม อืม
เดือน4 เดือนครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยครับ
แค่นั้นเอง
ใช่แล้วก็มีมันมีเทคนิคเพิ่มเติมด้วยก็เราจะใส่มูลไก่
อืม
แล้วก็มีใส่เกลือด้วยครับ
หึ
เกลือแกง
เกลือแกงที่เราทำกับข้าวเนี่ยนะ
เกลือที่เรากินใช่ครับใช่ครับ
ใส่เยอะไหม
1 กิโลกรัมต่อต้นต่อปี
หนึ่งกิโลกรัมต่อ
ต่อต้นใช่
หนึ่งกิโลกรัมเกลือ1 กิโลกรัมผสมกับปุ๋ยอินทรีย์หรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ยังไงคะคุณพ่อ
ไม่ต้อง เอา เกลือเปล่าๆเลยครับ
เกลือ
เกลือเปล่าๆเอาไปโรยรอบต้น
ครับ โรยโรยครับครับเอาห่างประมาณ2 เมตรครับ กะลาต้นที่โตแล้ว
อ่ะสมมติว่านี่เป็นต้นมะพร้าว
ห่างจากโคนครับ
ครับ
ไม่ได้โรยโคนใช่ไหม
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะรากไปให้ปลายรากกินครับ
อ๋อ ก็ต้องโรยเกลือไว้ประมาณเท่าไหร่นะคะคุณพ่อ
อ่า ประมาณ 1 กิโลต่อหนึ่งต้นครับ
หนึ่งกิโล ต่อหนึ่งต้นความห่าง
ครับ ประมาณ2 เมตรครับจากโคนต้นครับ
สองเมตร โรยทิ้งไว้เลยแต่เขากินเอง
โรยบางๆครับครับพอฝนตกมาก็ละลาย
ใช่แล้วก็รอให้มันละลาย
เพราะว่า
อ๋อเทคนิค
ครับ
มะพร้าวนี่ก็จะอยู่
หรือรดน้ำมันก็ละลาย
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็
มันจะช่วยอะไรเกลือ
เกลือเนี่ยมันเพราะว่ามะพร้าวชอบอยู่ชายทะเลเราต้องย้อนไปตอนแรกมันจะชอบอยู่ชายทะเลแล้วก็
เออเออใช่ใช่ อืม
ถ้าดินที่มีความเค็มเนี่ยมันจะโตได้ดีกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเรานำมาปลูกนอกเขตชายทะเลเราต้องใส่เกลือให้มันด้วยมันจะทำให้ลูกดกแล้วก็
อืม อืม
เนื้อหนา
เนื้อหนาขึ้นถ้าเป็นมะพร้าวแกงส่วนมะพร้าวน้ำหอมก็จะหวานขึ้น
อ๋อเหรอ
ครับ
แต่ละเพิ่งรู้เลยเนี่ย
ครับ
เทคนิคตรงนี้มันเป็นเทคนิคเฉพาะหรือเปล่าคะคุณพ่อของใครของมันหรือว่าเขาทำกันแบบนี้อยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็จะใส่เกลือครับแต่ว่าเกลือที่ใช้ก็แล้วแต่พื้นที่บางคนอาจจะใส่ขี้แดะนาเกลือ
อ่า
เออ
อะไรเงี้ยครับแต่อย่างที่นี่ก็จะใช้เป็นเกลือแบบกระสอบ
เออ
เกลือกระสอบเกลือเป็นกระสอบเลย
คุณพ่อ ถ้าอย่างนี้แล้วคุณพ่อต้องให้แวร์ชิมด้วยนะว่ามันหวานจริงหรือเปล่าว่าการปลูกมะพร้าวแบบโรยเกลือว่ารสชาติมันจะดีขึ้น
ครับครับ อืม
นะคะอ่ะล่ะเราได้เทคนิคมาละมันมีเทคนิคอะไรต้องเพิ่มเติมอีกไหมนอกจากการโรยเกลือหลังจากนั้นก็พอแล้วก็ปล่อยเขา
อืม ใช่ครับ
ไม่ตัดทางตอนเล็กด้วยฮะ
อา
อืม
ครับก็จะมี
อืม
ตอนที่มันโตขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรก็จะตัดทางเพราะว่ามันกว้างใช่ไหมครับมันจะขวางทาง
ค่ะ อืม
มักจะตัดแต่ถ้าเราตัดไปแล้วเนี่ยมันทำให้โตช้าเพราะว่าเหมือนเราไปตัด ส่วนที่มันจะปรุงอาหารออก
หึหมายถึงมันเป็นการตัดตรงไหนนะคะ
ตัดใบอะครับ
ก้านที่มันโคน
ก้านโคนที่มันจะออกชี้
อ่า
ใช
ชี้ชี้ชี้
ครับครั่บ
ครับ
ต้องรอให้มันแห้งเองครับ
มันจะออกมาจากโคน
คือเรา
ตอนสดตอนสดห้ามตัด
ครับครับ
ต้องรอให้มันแห้งเองครับ
อ๋อ ให้มันแห้งเองพอแห้งปุ๊บก็ตัดตัด
อืม
ตัด
ก็
ค่อยตัด
สามารถจะตัด
ช่วงยังเล็กไม่ให้ตัดเอาไว้งั้นแล้วเพื่อให้ทำให้โคนมันชุ่มชื้นถ้าตัดออกหมดโคนมันก็จะเหี่ยวแห้งก็จะโคนจะอยู่เท่าเดิมเลย
แล้วเมื่อไหร่มันจะแห้งอะคะคุณพ่อคือปล่อยไป
ก็ให้หลุดเองตอนที่ต้นยังเล็กอยู่นะ
ให้มันหลุด เดี๋ยวค่อยรอต้น
อ๋อ
ประมาณสัก
มันใหญ่
2-3 ปีก่อน
ครับ
แล้ว
แล้วก็แค่เอาออกได้
มันจริงๆมันก็จะออกไปเองนะครับ
มันจะหลุดออกเอง
ใช่
โดยที่เราไม่ต้องไปตัด
ครับ
อืม
ก็คือไม่ต้องตัดใบแล้วก็ไม่ต้องไปลอกกาบที่มันหุ้มออก
อืม
เพราะมันต้องการความชื้นครับ
อืมคือธรรมชาติมันสร้าง
ครับ
ใช่
กับความต้องการของมัน
ใช่ครับ ถ้ามัน
ปล่อยเขาไปเลยอืม
ใช่ถ้ามันขวางทางเราก็อาจจะเอาเชือกมาผูกดึงข้างๆ
อ๋อ
ประมาณเนี้ยครับ
โอเคนั่นเป็นเทคนิคแล้ว
ครับ
อืม
มีอีกไหมคะแค่นี้เราก็ปล่อยเขาโตแล้ว
อืมครับก็มีเท่านี้
อืม แล้วก็ปล่อยคุณพ่อไอ้เกลือลืมแวร์ลืม
อืม อ่าครับ
เกลือที่คุณพ่อบอกว่าให้โรย นานเท่าไหร่โรยทีหนึ่ง
ประมาณต้นฝนก็ได้ครับปีละหนปีละครั้งก็ได้
ปีละครั้งอ๋อ
แต่ถ้า
ครับ
โอเค
ใส่เยอะกว่านั้นก็ได้อืม
สรุปของมะพร้าว
อืม
เวลาที่ผสมดินก็จะมีการผสมดินก็จะมี3ส่วนอย่างที่น้องหนุบอกก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะมีกากใช่ไหมกากมะพร้าวมี
ครับ กาบมะพร้าว
อืม
มูล
ครับ
ที่เป็นปุ๋ย
ครับ
แล้วก็ใช่ครับ
อินทรีย์ มูลสัตว์อ่ะ
แล้วก็ดิน
แล้วก็ดินผสมกันวางลงไปแล้วพอเสร็จแล้วก็คือ
ครับ แล้วก็ต้น ครับ
กลบอย่าให้มิดอย่างที่คุณพ่อ
อ่า
ครับ
ใช่ครับ
บอกให้แดดเข้าเขาจะได้อุ่นแล้วก็ โรยเกลือปีละ1ครั้ง
ใช่ครับ
ประมาณนี้ความห่างประมาณ2เมตรนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็รดน้ำอะไรตามปกติไป
ครับ
4เดือนแรกก็ใช้เป็นปุ๋ย อินทรีย์ไป
ครับ
แบบนี้นะคะ